ครับเรามาเล่าค่าวหงส์หินกันต่อนะครับ อันบทตี้ สิบสี่ นั่นก็จบไปแล้วนะครับ วันนี้มาถึงตอนบทตี้ สิบห้า ต๋อนตี้ หนึ่ง แล้วนะครับ หันก่อ อันความต๋อนตี้แล้วก็อันบทตี้แล้วนะ โอ้ พญาปาลาเปิ้นก็ใจ๊เสนาบดีไป <laughs> เอาอันไปปาอันวิมาลาเตวีมานะ โอ้โห มีเรื่องมีราวไปจัดยาวนะ ต๋ามตี้ <laughs> เล่าไปนะ เออ อัน เออ มาสุดท้ายก็อันเปิ้นก็มาเล่าแล้ว <laughs> วิมาลาเตวีเปิ้นบ่มาเนาะ เออ เนี่ยแหละ เสนาบดีอะ เออ พญาปาลาเปิ้นก็สั่งเปิ้นจะไปคนเดียว <laughs> กับลูกเปิ้น เออ สั่งหื้อแป๋งตังแป๋งอะหยังหื้อเรียบร้อยแล้ว เรียบร้อย วัน วันนี้จะเริ่มไปกั๋นแล้วเนาะ <laughs> เออ จะเริ่มแล้ว วันบทตี้ ห้า นะครับ จะเริ่มไปแล้วนะ เฮามาลองกั๋นครับ เฮาจะไปกั๋นนะ เฮามากอยลักษณะก๋านเขียนค่าวของเปิ้นนี่ก่อนนะครับ หันก่อ ค่าวโบราณนะ เออ เปิ้นมีหลักก๋านของเปิ้นนะครับ ก็คือเจ็ดตั๋วเตียว สามตั๋วเหลียว บาทหลังบาทหน้า อ่า โอเคนะ หันก่อ ครับ มันก็จะทำหื้ออันวรรคตี้ หนึ่งนะ หันก่อ และวรรคตี้ สามเนี่ย มันเป๋นสามกำเป๋นส่วนใหญ่นะ ก็หันก่อ เนี่ย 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 สามกำเป๋นส่วนใหญ่นะ ก็หันก่อ ถ้าอธิบายความบ่ชัด เปิ้นก็อนุโลมมาเป๋นสี่กำได้ หันก่อเนี่ย ปริปูรณา ฮุ่งขึ้นพุ่งเจ๊าเนี่ย หันก่อ เปิ้นก็อนุโลมมาเป๋นสี่ได้ เออ โอเคนะ ก็หันก่อ ก็มันก็คล้ายๆ อันกลอนแปดตลาดในภาคกลางนะครับ เออ เปิ้นบอกว่ากลอนแปดตลาด เออ บาทมันมีแปดกำ หันก่อ <laughs> ถ้าอธิบายความบ่ชัด เปิ้นก็อนุโลมมาเป๋นเก้าได้ โอเคนะครับ มันเป๋นอย่างนั้น <laughs> อ่า มันก็คือลักษณะมันคล้ายๆ กั๋นนะครับ ครับ วันนี้เฮามาว่าอัน อ่า เถิงฉันทลักษณ์เลยนะครับ วันนี้มาหันเห็นบทขึ้น หันก่อ <laughs> วันนี้มัน มันเจอบทขึ้นนะครับ หันก่อ มันปกติแล้วค่าวมันมีอยู่สามบาทนะครับ หันก่อ บาท หนึ่ง บาท สอง บาท สาม พอดีไอ้บาท บาท บาทอัน อัน บาท หนึ่งเนี่ยมันเป๋น เป๋น อันเป๋นบาทขึ้นต้นนะ เปิ้นก็เลยอันลงต๊ายด้วยสี่กำนะ มา สี่กำแล้วมันมีลงด้วยเสียงจัตวา หันก่อ อันบาทตี้ หนึ่ง ปกติแล้วนี่ หันก่อ มันจะลงด้วยสองกำนะครับ หันก่อ ลงด้วยเสียงสามัญ หันก่อ อันวรรค หนึ่ง วรรค สอง วรรค สาม นี่เหมือนกั๋นหมดนะครับ ไอ้ ไอ้บาทขึ้นต้นกับบาทตี้ หนึ่งเนี่ย อ่า อันเดียวกั๋นหมดนะครับ มันผิดกั๋นตรงต๊ายนี่น้อยเดียวได้นะครับ หันก่อ ตรงสี่ อันวรรคต๊ายเนี่ย วรรคต๊ายวรรคตี้ สี่นะ หันก่อ บาทขึ้นต้นเนี่ยมันมีสี่กำลงด้วยเสียงจัตวานะครับ หันก่อ อัน อันวรรคตี้ สี่ ของบาทตี้ หนึ่งเนี่ย มันมีสองกำลงด้วยเสียงสามัญนะครับ โอเคนะครับ หันก่อ อ่า เอาละ อันนอกนั้นก็เหมือนกั๋นหมดนะ หนึ่ง สอง สาม นะครับ หันก่อ ฮะ วันนี้เฮามาไล่กอยฉันทลักษณ์เลยนะครับ หันก่อ ค่าวโบราณมันมีฉันทลักษณ์ของเปิ้นนะครับ หันก่อ อ่า เอา วรรคที่หนึ่งนะครับของบาทคือต้นหรือบาทหนึ่งนะเห็นไหมโอเคนะเปิ้นบอกว่าหาลงด้วยเสียง สามัญก็ได้จัตวาก็ได้เออเออปาลีปูนานาเออนาเสียงสามัญเข้าไปมาโอเคนะครับมา อันลุ่มนี่เราเนี่ยอันบาทที่หนึ่งเนี่ย อันลุ่มบาทที่หนึ่งนี่ ภาษาถาถาเออเสียงจัตวาเห็นไหมก็มันได้สองเสียงแล้วก็ <laughs> จะเสียงได้ก็ได้โอเคนะเห็นไหม อันวรรคที่ วรรคที่สองนะครับวรรคที่สองลงด้วยเสียงตรีสั้นก็ได้ยาวก็ได้เล็ดเล็ดเออสำเร็จสำเร็จ อ่าเป็นเสียงตี เสียงตีสั้นตีตายนะก็เล็ดอ่า อัน เห็นไหมเสียงตีสั้นตีตายอันรวมนี่เรา องศาพิภพ <laughs> ตีสั้นเหมือนกันตีตายเหมือนกันนะโอเคได้มาฮะโอเคนะครับ การนับเสียงตีนั่นทั้งนับแบบอันอัน อันแบบไตโยนจังไม่นะก็เออจะไปเอา เอาเอาเสียงไตลือมาโป่นนะก็ไอ้มาเนี่ยอย่างนี้มาอันนี้เนี่ยมา อันใต้วรรคที่สองเนี่ย อันนี้ อ่าเจ้าเสียงตียาวใช่ไหมเห็นไหมวรรคที่หนึ่งของบาทที่สองเนี่ยเห็นไหมอันนี้เสียงตียาวนะเห็นไหมยาวเห็นไหม อันนี้เล็ดพบเนี่ยเป็นเสียงตีสั้นตีตายนะก็เห็นไหมโอเคนะครับ <laughs> อ่านับแบบอันเสียงไตยวนเชียงใหม่นะครับสำเนียงนะครับอ่าจะไปเอา เสียงไตลือไตอันยองมาปนนะครับเห็นไหมอ่านวรรคที่สามนี่ เมื่อลงในเสียงโทพิเศษโทเมืองอันหน้า โอเคนะครับหน้านะครับ โทพิเศษโทเมืองอ่ามันเป็นของไตยวนโดยเฉพาะนะครับ <laughs> มันบ่มีอันในสำเนียงของมันภาษาอื่นๆนะครับ อ่าไอ้หน้าเนี่ยภาษาอันอ่า มันเป็นของไตยวนนะครับไตยวนเห็นไหมบอกว่าอัน เจียงแสนเจียงใหม่ สีคิ้วสระบุรีราชบุรีเหมือนกันหมดอะจุหน้า หน้าอะไรมา <laughs> อันภาษาไทยเพิ่น อ่า ออกได้แค่เสียงโทนะครับหน้านะครับจุหน้านะครับจุหน้า <laughs> อันถ้าเป็นอันไตเลือกับไตยองเพิ่นจุเนี่ยเป็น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  เป็นจุนะครับเป็นจุนะครับจุนะครับเป็นเป็นเสียงโทนะ ไอ้จุเนี่ยเป็นเสียงตีนะเป็นเป็นจุนะครับจุนะครับจุเสียงโทนะครับ ไอ้หน้าเนี่ยมันเป็นอัน ออกเป็นเสียงเอกนะครับเป็นหน้านะครับ จุจุจุนา <laughs> จุนา <laughs> เอาละ จะไปเอาเสียงไตหรือไตยองมาปนครับอันนี้มันเป็นฉันทลักษณ์ของไตยวนเชียงใหม่นะครับ จุหน้านะครับจุหน้านะครับมาเห็นไหม <laughs> วรรคที่อัน วรรคที่สี่นี่มีสี่กรรมนะครับมาบาทขึ้นต้นเนี่ยลงด้วยเสียงจัตวาครับอันถา อ่าถานะครับโอเคนะได้ได้ได้หนึ่งบาทบาทขึ้นต้นนะครับ อันนี้เห็นไหมสำเร็จนะครับเห็นไหมอ่าจุหน้าไหนไหมอ่าเนี่ยวรรคที่สามนี่จะต้องลงด้วยเสียงอัน โทพิเศษโทเมืองนะอันนี้เสียงตีตายไหม อ่า มาเปิ้นเปิ้น วรรคที่สามนี่มันจะต้องลงด้วยเสียงอันโทพิเศษโทเมืองนะครับอ่ามันใจว่า เออเหมือนอันพ่อครูเดียวเนาะ พ่อครูอันกวีล้านนานะตั้งหลายนะเออ อันอันเนี้ยสายเขียนเนี่ยอันอันน้อมวันตาต้านที่เคารพ ขอน้อมนบต้านที่ทั้งหลาย อิดใจแล้วแหละหมู่อันกวีล้านนาหมู่นี่ เปิ้นบอกว่าอันวรรคสามนี่เปิ้นลงในเสียงโทวิเศษโทเมืองเออเนี่ยไปศึกษากันให้ดีเนอะหมู่กวีอันล้านนาทั้งหลายนะ บอกว่าบ๊อบอยู่ได้เนี่ยเนี่ยมันสำเร็จมันมันเสร็จจุหน้าเนี่ยเปิ้นเอาสระเอสสระเอสมันมากองกันทั้งหน้าเนี่ยเห็นไหมคือมันเป็นหัวโยงเนี่ยโอเคแล้วก็เอาละได้ได้ได้เป็นบาทที่หนึ่งแล้วนะครับบาทบาทบาทขึ้นต้นอ่าโอเคแล้ว ต่อไปก็บาทที่สองนะบาทบาทสองก็คือปกติมันก็ต้องเป็นอันอ่าบาทก้อมนะครับข้าวก้อมแม่สารับเจ้ากี่ข้าวมากอง เบาเตียวกองกินจิ้นไก่ต้มกินจิ้นกันน้อยมาขึ้นผู้เจ้ามาเจ้าก็เสียงตียาวแม่เนี่ยโอเคนะครับ วรรคที่สองนี่ลงด้วยเสียงอันจัตวากับสาเออเป็นเสียงจัตวานะครับโอเคนะครับ วรรคที่สามนี่ลงด้วยเสียงอันสามัญกับลา ปาลาลาเสียงสามัญเพิ่นกำหนดเสียงไว้เลยเนี่ยไปเขียนเป็นไปเลยนะครับแม่ อันวรรคที่สี่นี่ลงด้วยเสียงโทพิเศษโทเมืองเฝ้า โอเคนะมาเห็นไหมได้ได้ไปสองบาทแล้วนะครับเห็นไหม อัน อันบาท อ่า อ่าบาทอ่าบาทที่สามนะครับอ่าวรรคที่หนึ่งบาทที่สามเนี่ยมันก็เหมือนเดียวกับวรรคที่หนึ่งบาทที่หนึ่งเนี่ยอันเดียวกันนะครับเปิ้นบอกว่าลงด้วยเสียงสามัญก็ได้จัตวาก็ได้เอออองเอออองเป็นเสียงสามัญ อ่าจะเอาเสียงใดก็ได้นะครับเห็นไหมก็ได้สองเสียงเนี่ย วรรคที่สองลงด้วยเสียงอันโทพิเศษโทเมืองเต้าโอต้องเต้า มาหาเต้า เสียงโทพิเศษโทเมืองนะครับมันมีที่เดียวในโลกนะครับวรรคที่สามนี่ลงด้วยเสียงสามัญกับงามเอออัน วรรคที่สี่นี่ลงด้วยเสียงตีสั้นก็ได้ยาวได้ครบมาครบ โอเคนะครับครบ เป็นเสียงตีสั้นตีตายมาโอเคนะครับ อันนี้บาทที่หนึ่งของบทต่อไปเนี่ยวรรคที่หนึ่งลงด้วยเสียง สามัญหรือจัตวาวรรคที่สองลงด้วยเสียงตีสั้นก็ได้ยาวก็ได้วรรคที่สามลงด้วยเสียงโทพิเศษโทเมือง <laughs> เห็นไหม เปิ้นเปิ้นมีฉันทลักษณ์ของเปิ้นอย่างอี้อ่ะเอออย่าไปไปเปลี่ยนมันไปได้แล้วก็ ว่ากันที่สี่ลงด้วยเสียงสามัญนะนะ อันนี้มันคือค่าวโบราณ ค่าวหงส์หินนั่นเป็นเป็นค่าวแรกเริ่มเดิมทีของล้านนาเลยนะครับ <laughs> ที่เปิ้นเล่าไว้ตามในวัดในวานะเออเห็นไหมอ่า เป็นค่าวอันอันยุคต้นของภาษาอันของภาษาล้านนาเลยนะ <laughs> เปิ้นเล่าในวัดในวานะครับโอเคนะครับอันนี้มันเป็นอันเก่าเง่าแล้วมันมีอันอันไหนที่มันเก่าแก่กว่านี้แล้วโอเคนะครับ <laughs> เอาละอันนี้คือค่าวนะครับเป็นตัวอย่างค่าวนะครับโอเคนะครับอันนี้สีชมพูเนี่ยคือ อันที่ใหม่ๆไว้เนี่ยมัน <laughs> มันเป็นฉันทลักษณ์นะครับเออฉันทลักษณ์พน้องว่าฉันทลักษณ์เออพวกกำหนดเสียงไว้อย่างนี้นะครับเห็นไหมท่านหูแล้วเนาะมันฉันทลักษณ์แล้วก็ท่านหูก็ว่า <laughs> เปิ้นห้องว่าค่าวเนี่ยมันมันเหตุใดสันใดนะครับ <laughs> มันเป็นอย่างนี้นะครับว่าเปิ้นเอากำตายของแต่ละบาทแต่ละบาทเนี่ยกำตายนะ เอาไปโยงอัน ตาไอ้ตายวรรคที่สองของบาทต่อไปนั่นไงเนี่ยเนี่ยโยงกันไปโยงก็คือสมัสระนะ กูบาทกูบาทก็จะต้องโยงอ่ะอีไปตลอดให้มันไปมันกี่บาทกี่บาทก็โยงไม่ให้มันยาวไปเรื่อยๆยาวมันเจ้าเข้าน่ะ <laughs> โอเคนะไงมาเอาละแล้วมาก่อนเรา กำใต้ของบาทที่อัน บาทขึ้นต้นนะถาเออพวกก็มาโยงกับสาใต้วรรคที่สอง ของบาทที่สองเนี่ยบาทก้อมเนี่ยไหมไหมโยงกับสัมผัสสระอาสระอาน่ะสระอาสระอาน่ะโอเคนะ อันกำใต้ของอัน บาทก้อมเนี่ยเฝ้า เพื่อก็มาโยงกับเต้าเห็นไหม อ่าอัน อ่าใต้วรรคที่สองของบาทที่สองเนี่ยมาอันละกำ ใต้ของอันบาทบาทที่สามนะบาทที่สามใต้ของบาทที่สามเนี่ยมาครบอ่ะ เพื่อเขามาโยงกับอันพบเออใต้วรรคที่สองของบาทที่หนึ่งของบทต่อไปเนี่ยมันเนี่ยมันก็โยงไอ้ไปเรื่อยๆนะก็ <laughs> อ่ามันเป็นอย่างนี้ไหมอ่าโอเคนะครับ <laughs> มันให้มันยาวมันปั๊บไปเหมือนเจือกข้าวนะกันไปมีเท่าไรก็โยงทั้งหมดนะครับเห็นไหม มันยาวเหมือนเจือกข้าว <laughs> มันเหมือนไปเจือกเปิ้นมองเปิ้นห้องว่าข้าวเฉยๆแล้วก็ <laughs> มันเนี่ย ก็เลยกลายเป็นข้าวนะอันนี้โอเคนะครับ เอาละต่อไปท่านหูแล้วนะครับอันระหว่างบาทไปเอาสระไปกล้องกันนะครับ <laughs> เอาไปโยงกันนะเอาละระหว่างวรรคไปเนี่ยได้กันครับเออนี่นี่นี่เอามาอู้ไปกู้ไปกู้ไปนะครับ อันกู้ที่หนึ่งวรรคที่หนึ่งวรรคที่สองนะครับกู้ที่สองวรรคที่สองวรรคที่สามกู้ที่สามวรรคที่สามวรรคที่สี่นะครับมาอู้ไปกู้กู้ไปนะครับเห็นไหม ครับอันข้าวหงหินนั่นนั่นนั่นอันวรรคที่หนึ่งวรรคที่สองเนี่ยของแต่ละบาทเนี่ย เปิ้นจะเน้นนะครับเปิ้นจะเน้นให้อันอ่ามันมาเหมือนอัน มาเหมือนอันอันอันระหว่างบาทนะครับป้อสระไปกองกันนะอันละอันระหว่างวรรคหนึ่งวรรคสองนี่เปิ้นจะเน้นให้สัมผัสแบบเนื้อเรื่องไปส่วนใหญ่นะครับ เปิ้นบ่เปิ้นบ่ได้อันสนใจเรื่องอันสระครับแต่ถ้าสมมุติมันพุกสัมผัสสระกันได้เราก็ดีนะก็เออก็ดีนะดีดี <laughs> มาก็ต้องเป็นอย่างนั้นไปเอามาไล่กว่าแล้วกันมา ปาลีปุณามักกา <laughs> พอดีมันมักกาต่างนะมันมันพอดีมัน มันสัมผัสพวกสัมผัสกันนะมันได้หามาใส่แล้วมันเป็นอันเรื่องเรื่องมันเป็นยังไงมาโอเคนะครับ อันต่อไปละหุ่งขึ้นผู้เจ้าจริงขึ้น <laughs> มันมีสระเอาสระเอานี่เลยมั้ยเนี่ยอันนี้เป็นห้องว่าสัมผัสแบบเนื้อเรื่อง <laughs> โอเคนะครับมาเนื้อเรื่องเอาเนื้อเรื่องเป็นไง มามาสนใจมาจะเอาสระเอาจะเอามาใส่แล้วไอ้มาโอเคนะครับมา ตูนละอองว่าตังอ่าตังต้องเต้าไอ้มันเนี่ยมามาอองมามีอองอองน้องน้อง <laughs> อยู่แล้วนี่เลยอ่าโอเคนะอันนี้คือการสัมผัสแบบเนื้อเรื่องโอเคนะครับอันนี้เรา พระสถาองศาพิภพอ่าอันนี้ก็ถือว่ามันเป็นพุกสัมผัสไปนะครับ <laughs> โอเคนะไงมาอ่าพวกก็ไม่ได้อันมันเนื้อเรื่องมันเป็นอย่างนี้แหละองศาพิภพนั่นนะมันมันจะองศาพิภพเหรอองศาก็ไม่ได้องศาน่ะมันองศาพิภพ <laughs> โอเคนะไงมาอ่ามันเป็นยังไงมาอ่า มันก็ได้กึ่งต่อกึ่งเห็นไหมโอเคนะครับเห็นไหมท่านหันยังว่าเป็นการ สัมผัสแบบเนื้อเรื่องนะเอาเปิดเอาเนื้อเรื่องนะมาโอเคนะครับ ต่อไปวรรคที่สองและวรรคที่สามนะครับอ่าอันวรรคที่สองและวรรคที่สามอ่า เอามาโออันของบาทขึ้นต้นนี่ก่อนนะฮะกับอัน บาท ที่หนึ่งบาทที่ตึงบาทขึ้นต้นเนี่ยมาโอเคนะครับ อันวรรคที่สองวรรคที่สามเนี่ยปกติแล้วอันอันอัน วรรคที่สามเนี่ยมันจะต้องทำหน้าที่เป็นสามตัวเหลียวนะครับเห็นไหมสามตัวเหลียว ขึ้นกำใต้นั่นจะต้องเหลียวมาหาใต้วรรคที่สองเนี่ยเห็นไหมอ่าเห็นไหมด้วยสระ หรือด้วยอันอักอัน ด้วยเนื้อเรื่องนะครับด้วยเนื้อเรื่องอ่าเห็นไหม มันด้วยสระบ่ได้เพราะว่ามันเป็นเล็ด <laughs> ก็อย่างโอ้ตะกี้มันเป็นโอบอบโอบอบนะมันมาได้นะครับ มันก็จะต้องเลี้ยวแบบหน้าจุหน้าไอ้มันเป็นลงเสียงโทพิเศษอะไรมาเปิ้นกำหนดแล้วไหม ยกเว้นมันเป็นอันนี้เนี่ยเป็นการเสียงเสียงตียาวเนี่ยเจ้ามันก็จะได้นอนเน่าเอ้าไอ้อย่างมันนี่ได้ไหมอันถ้าอย่างถ้ามันเป็นเสียงตีตายมันมันมันจะไปเลี้ยวแบบ <laughs> ไปเลี้ยวแบบอัน ไปเหลียวแบบอันเนื้ออันสละมาได้แล้วครับไม่มามาผมมาได้เห็นไหมอันนี้ก็เหมือนกันเห็นไหมพิภพเห็นไหม อันนี้ก็ให้เห็นไหมให้เห็นไหมให้เหลียวมาพบเห็นไหมโอเคนะครับแต่ก็เหลียวได้สองแบบนะครับเห็นไหมถ้าจะเหลียวแบบอันสละเนี่ยมันก็จะต้องเป็นตียาวโอเคนะครับได้สองอย่างนะครับ อันต่อไปนะครับต่อไปวรรคที่สองและวรรคที่สามของบัตรก้อมเข้าก้อมนี่แหละครับเห็นไหม อันบาทก้อมกับก้อมเนี่ยอันนี้เน้นนะครับเน้นเน้นอันสามตัวเหลียวนะเห็นไหมเน้นกำตายอัน วรรคที่สามเนี่ยเน้นให้มันเหลียวแบบสระมาอันใต้วรรคที่สองนี่นะครับเห็นไหม ลา อ่าเหลียวมหาสาเนี่ย <laughs> โอเค ลาเหลียวมหาสาเนี่ยเห็นไหมเน้นนะเน้นให้มันเหลียวแบบสระนะครับ อ่าไม่ใช่บังคับนะครับไม่ใช่บังคับมันเน้นเน้นเน้นอ่าเน้นให้มันเป็นอย่างนั้นเห็นไหมยกมันมันมีข้อยกเว้นอยู่ว่าอันถ้าไอ้ลาเนี่ยมันเป็นอันเสียงอื่นเนี่ยเออ มันเสียงอื่นๆเป็นหลา <laughs> เป็นลาเป็นลา <laughs> เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วมันจะอยู่ตอนนี้มันได้ละไอ้ลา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 นะ <laughs> มันจะต้องลำอันนั้นกำอื่นๆมาลงไงมาเสียงอันอัน อ่าเสียงสามัญนะกำไหนก็ได้แล้วก็เอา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 หลาลาลานะไปไว้ตรงหน้าหมดแล้วก็แต่งเป็นหัวเฮยโยงเห็นนะครับก็หันอยู่บ่อยๆนะครับหัวเฮยโยงนะครับเออโอเคนะครับ ต่อไปวรรคที่สองและวรรคที่สามของบาทอันที่สามนี่นะครับเห็นไหม อันนี้ก็ อันลักลักเดียวกับอันอันบาทที่หนึ่งนะอันเดียวกันจะเหลียวแบบสระก็ได้เหลียวแบบเนื้อเรื่องก็ได้งามเหลียวมาหาเต้า <laughs> โอเคนะ <laughs> งามเหลียวมาหาเต้าเนี่ยมันต้องเอาสระเอาสระเอามาใส่มา อ่าโอเคนะครับ อ่าก็เหลียวได้สองอย่างนะครับเห็นไหมงามเหลียวมาหาเต้าอันนี้แบบเนื้อเรื่องนะครับหรือจะเป็นสระเอาสระเอาได้ก็ดีก็ถ้ามันหาเป็นเนื้อเรื่องได้ก็ดีนะครับหาไม่ได้ก็เอางามเต้านะโอเคนะครับมา เอาต่อไป ต่อไปวรรคที่สามวรรคที่สี่นะครับไอ้มาเอาวรรคที่สามและวรรคที่สี่ของบาทที่หนึ่งและบาทที่สามเนี่ยเมื่อร้อยปีที่แล้วเนี่ยเพิ่นถือว่าเป็นวรรคเดียวกันนะครับเห็นไหม เพิ่นถือว่าเป็นวรรคเดียวกันนะครับเห็นไหมอ่า เพิ่นเพราะว่าวันเพิ่นถือว่าอัน อ่า อ่า สองตัวหลังเนี่ยอ่าสองตัวหลังเนี่ยอาจจะไปสัมผัสกับสามตัวหน้าหรือสี่ตัวหน้าเนี่ย ด้วยสระเออหรือด้วยอักษรเออวันนี้มันไม่ได้สัมผัสสักอย่างก็ก็บอกให้ฮู้ได้ว่าอ๋อเมื่อร้อยปีที่แล้วเนี่ยเพิ่นถือว่าเป็นวรรคเดียวกันเด้อครับเออโอเคนะครับฮะ อันเพราะว่าอัน ปัจจุบันนี้เพิ่นแยกกันเนี่ยเนาะเออว่าวรรคที่หนึ่งวรรคที่สามนะวรรคใต้ของบาทที่หนึ่งบาทที่สามเนี่ยอ่า อ่า เพิ่นแยกไปสองวรรคสองวรรคเนี่ยเพราะว่าอันอัน วรรค อันใต้วรรคที่สามของบาทที่หนึ่งเนี่ยมันเพิ่นบอกว่าลงในเสียงโทพิเศษโทเมืองลูกครับเห็นไหมอ่าเห็นไหม อันใต้วรรคที่สามของบาทที่สามเนี่ยเพิ่นบอกว่าลงในเสียงสามัญเนี่ยเพิ่นมีฉันทลักษณ์ของเปิ้นเห็นไหม <laughs> เปิ้นบางอันมันก็คำเป็นท้ายวรรคอะโอเคนะไงมา อันต่อไปนะครับอันต่อไปวรรคที่ สามและวรรคที่สี่ของบาทก้อมเนี่ยนะครับเห็นไหมอันนี้ก็เหมือนกันก็ไอ้ตั้งหน้าไปวรรคที่หนึ่งวรรคสองเนี่ยเห็นไหม เน้นเป๋นอันการสัมผัสแบบเนื้อเรื่องเป็นส่วนใหญ่ไปก่อนนะเออแต่สมมติมันปุ๊กสัมผัสอัน สระกันได้ก็ดีนะก็เออปาลาปินปาลาเสนาน้อมเฝ้าเออพอดีมันปุ๊กสัมผัสได้ก็ดีนะก็เออเห็นไหมเออคือสัมผัสก็ได้บ่สัมผัสก็ได้นะครับไม่ใช่ว่าอันเน้นหรือมันสัมผัสนะครับเน้นหรือมัน เออเป็นเนื้อเรื่องไปก่อนแล้วก็เอาเนื้อเรื่องนะใหญ่เป็นใหญ่นะโอเคนะมันพกสัมผัสได้อย่างนี้ก็ดีไปนะก็เออดีนะโอเคนะครับ อ่าต่อไปก็อันนี้ก็เหมือนกันใช่ไหมอ่าวรรค ที่สามวรรคที่สี่ของบาทบาทขึ้นต้นเนี่ยโอเคอันนี้ก็เหมือนกันไอ้เหมือนเหมือนกับไอ้วรรคที่สามวรรคที่สี่ของบาท บาทก้อมเนี่ยอันนี้ก็สัมผัสก็ได้บ่สัมผัสก็ได้นะครับเห็นไหมสัมผัสได้ก็ดีนะครับโอเคนะครับ เอาละต่อไปท่านฮู้แล้วนะครับเห็นไหมสัมผัสนอกสัมผัสในสัมผัสระหว่างบาท ระหว่างวรรคเออเปิ้น มาว่าหมดแล้วนะครับเห็นไหมอ่าเปิ้น ฮู้หมดแล้วนะครับเห็นไหมค่าวหงส์หินนะแต่ยังว่า ค่าวหงส์หินนั่นน่ะ อ่าเปิ้นยังมันจะเน้นแถมสามสี่อย่างก่อนนะครับเออเพื่อให้มัน ข้าวมันมื่นเลื่อนไหลนะเออเพื่อจะเน้นอยู่แถมสามสี่อย่างนะครับก็คืออันแรกก็คือเอกทรงนะครับเน้นเอกทรง ครับเอกทรงนั่นก็คือเปิ้นหันเสียงตีอยู่ที่ไหนไม่ได้ไหมเสียงโทพิเศษอยู่ที่ไหนแม่มา เปิ้นก็จะไปอันพยายามหาเอกทรงเข้าไปใส่นะครับเห็นไหมหาเอกทรงเข้าไปใส่นะครับเห็นไหม อ่าหาเอกทรงเข้าไปใส่ อัน เอกทรงนั้นมันมีอยู่อัน สี่แบบนะครับไม้เอกเสียงเอกไม้เอกเสียงโทนะแล้วก็เสียงเอกแล้วก็เสียงโทนะครับเห็นไหมมาอ่า มัน อ่ามีมีแล้วมันมีสี่แบบเนี่ยมีก็พยายามใจนักๆหน่อยไหมเออถ้ามันมีก็เว้นไปก็พ่องก็บ่เป็นหยังโอเคนะครับแต่พยายามเน้นใจให้นักๆโอเคนะครับมา อันที่สองนั่นก็คือกรรมที่มันอันเอ่อกรรมที่อันเน้นอันกรรมที่มันเป็นอันอักษรตัวเดียวสองตัวติดกันเห็นไหมอย่างเงี้ย ไอ้เถิงถาเนี่ยเถิงถาไอ้ทอทอใช่ไหมแล้วก็ อ่ะอันที่สามก็คือเน้นกรรมที่มันเป็นอันสระเดียวกันสองตัวนะปาลาเนี่ยเติงเถิงเนี่ยโอเคได้ไหม ครับอันที่สี่นั่นก็คือกำซ้ำม้วนนะครับเออมันเมินก็ยอดไม้เจื้องเนอะหมายไหมแล้วมันจะม้วนไปเองนะครับ อย่างเช่นไปปูนไปเพ่เนี่ยโอเคนะไอ้มาเออครับถ้าถ้ามีก็ใส่เออมันเมินก็ยอดไม้เจื้องใช่ไหมมันม้วนนะครับเห็นไหมโอเคนะครับ ครับทำมาไล่ก่อนนะครับมา ปาลีอ่าปาลีปุณนา อันนี้มันเป็นคำบาลี ปาลีปุณนาแปลว่าสมบูรณ์นะสมบูรณ์แล้วสมบูรณ์ ตางนั่นน่ะเนี่ยสมบูรณ์ตางมักกาเนี่ยเนี่ยสมดุลสมบูรณ์มักกามักกาคือตาง ตางสมบูรณ์เห็นไหมตางสมบูรณ์ตางมันเสร็จแล้วนะสำเร็จนะสำเร็จก็สำเร็จนะสำเร็จสำเร็จ <laughs> โอเคนะไงมาอ่า สำเร็จอันนี้อันนี้มักกาสำเร็จมันบ่มีอัน <laughs> อ่ามันมีเอกทรงเล็ดมันก็บ่เป็นอย่างนั้นเพราะว่ามันมันเป็นคำบังคับแล้วก็ปริปูนามักกาสำเร็จ <laughs> โอเคนะเสร็จจุหน้าหน้ามันเสียงโทพิเศษไหมอ่า อ่าอันนี้ก็เสร็จเสียงจัตวาจุเสียงตีแม่เปิ้น อ่าเปิ้นมันมีอันเอกทรงอันนี้อันนี้เอกทรงจุหน้าพวกก็จุเนี่ยจุจุกับหน้านี่มันเสียงเดียวกันนะใครมาจุ เสียงอันอัน อ่า เสียงอันเสียงเสียงตีสั้นตีตายเนี่ยกับหน้าเสียงโทพิเศษมันเสียงเดียวกันนะครับเพียงแต่ว่ามัน อ่า เพียงแต่ว่ามันสั้นยาวผมเหมือนกันไม่ได้จุเนี่ยมันสั้นมันสั้นกว่าหน้ามันยาวไปมา จุหน้าอันนี้ไหมเปิ้นเปิ้นมันมีเอกทรงพวกก็เอาเสียง จุหน้า <laughs> เอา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 กู้เอากู้เอาเสียงกู้มาใส่ไหม อ่าเอาเสียงกู้มาใส่นะครับ ต่อไปนังฮอดเติงอ่าเถิงไอ้เติงก็เถิงเนี่ยไอ้เติงก็เถิงเนี่ยไหมอันสระกู้ไหมสระเอิงสระเอิงใช่ไหมอันนี้สระเอิงใช่ไหมอ่า สระเอิงสระเอิงนะใครมาสระเอิงสระเอิงสระเอิงอ่า สระกู้นะครับแล้วก็เถิงถามันเป็นถอถอ <laughs> โอเคแล้วก็เอาละเอาละ หุ่งขึ้นอันนี้ขึ้นมันเสียงอันโทพิเศษโทเมืองเห็นไหมอ่ามาอยู่ตั้งต้นนี่แต่แต่มาพวกเอาหุ่งหุ่ง หุ่งนี่มันเป็นไม่เอกเสียงโทนะก็มาก็คือเอกส่งนะครับส่งขึ้นอ่ามา อ่าส่งอ่าส่งขึ้นเสียงโทพิเศษนะเจ้าเสียงตีไหม เจ้านี่มันเสียงตีพูกพูกนี่มันเสียงโทนะครับพูกหุ่งพูกหุ่งเนี่ยเจ้ากันนะเพียงแต่มันมีไม่เอกกับได้ <laughs> เห็นไหมพูกนะครับมันเป็นเสียงโทเลยนะมาพูก พูกเจ้าเห็นไหมอันนี้สองทรงแล้วนะสองเอกนะไหมแล้วก็ขึ้นเนี่ยเนี่ยปกติจริงเนี่ยจริงเนี่ยมาเห็นไหมจริงขึ้นอันนี้ก็เอกทรงเหมือนกันเห็นไหมโอเคนะเพราะว่ามันแก้แค้นอันบนมันแล้วมีมีเอกทรง <laughs> พวกก็เลยอันใส่ทั้งลุ่มไม่ต้องนัก <laughs> เนี่ยมันเป็นยังไงเอกทรงจริงขึ้นไหวสาเห็นไหมถึงจริงนี่ส่งถึงขึ้นส่งถึงไหวเห็นไหมแม้กันลงลงสาใช่ไหมเห็นไหม ปิ่นปลาลาไอ้ปิ่นปลาเนี่ยปิ่นปลาเนี่ยมันปอปอนะปิ่นปลาเห็นไหม <laughs> อักษรกู้แล้วก็ปลาลามันเป็นสระอาสระอาเห็นไหมเห็นไหมฮะอันเนี้ยสระอากู้เห็นไหมอันนี้อักษรกู้สระกู้ <laughs> เสนาน้อมเป้าไอ้เป้าเนี่ยมันเสียงโทพิเศษไหมเสนามันมามีเอกทรงเห็นไหมพวกก็เอาเสียงตีกับเสียงนั้นโทพิเศษตัวเนี่ยเอาน้อมเป้าเห็นไหมมาเอาเอาก้มแก้มส่งกันไป <laughs> โอเคนะครับ อ่า ตีว่าเป็นเอกส่งแล้วโอเคนะครับ ตุนลอง ว่าตางต้องเต้าเต้าเนี่ยมันเสียงโท อ่าโทพิเศษโทเมืองต้องนี่มันเนี่ยเนี่ยเนี่ยไม่เอกเสียงโทนะครับต้องแล้วก็ต้องเต้าไม่ใช่ต้องเต้านะครับ ต้องนะครับต้องเต้าเนี่ยมันเสียงโทพิเศษว่าจุดประดับไว้ไหมต้องเต้าเห็นไหม ต้องทรงเต้าเห็นไหมอ่าต้องเอกทรงทรงเต้าอ่า ส่งโทพิเศษแถมมาป้อมเป็นต่อต่อ เห็นไหมเปิ้นมานำใจเปิ้นเอาอันว่าส่งนำตัวทั้งหน้าเพ่เห็นไหมอันว่านะ ว่านี่มันเป็นอันไม่เอกเสียงโทนะครับว่าต้องว่าต้องในเต้าอะไรไหมว่าต้องว่าต้องมันไม่ยอมกันใช่ไหมว่าต้องว่าต้อง ส่งเต้าเห็นไหมต้องส่งเต้าอะไรแถมมาป้อมเป็นไอ้ตังกับต้องเนี่ยไหม อ่าตังกับต้องมันเป็นต่อต่อ ต่อต่อ ไอ้ต้องเต้ามันก็เป็นต่อต่อ ก็ดีงาม ควายคบอ่าควายคบเนี่ยมั้ยอ่าคบเนี่ยมันอันเสียงอัน คบมันเสียงตีสั้นตีตายนะครับ ตีสั้นนี่ไอ้ควายนี่มันเป็นไม่เอกเสียงโทนะครับเห็นไหมควายแล้วก็ส่งคบเห็นไหมแถมมาป้อมเป็นไอ้คอคอเห็นไหม มันเป็นแย่ไหมอันนี้คือลูกเล่นของอัน ข้าว ข้าวต้นแบบหงหินนะครับมาเปิ้นเปิ้นอย่างนี้นะครับออกมาครับเรามาเล่าต่อเลยนะครับเออวันนี้บทที่สิบห้า อัน อันพญาปลาไปเดินทางไปหาวิมาลาเทวีแล้ว ขอจิบน้ำเลยนะครับ เอาละเล่าไปแล้วนะขึ้นต้นนะครับปะลิปูนา โอเคนะครับปะลิปูนา แปลว่าสมบูรณ์นะครับเออ สำเร็จสมบูรณ์อันอันสมบูรณ์แล้วมักกาหัวตังเสร็จแล้ว สำเร็จเนี่ยก็คือทางสำเร็จนะครับเสร็จจูหน้าหอดเติงถึงถา เสร็จกู้ยัง อันที่สั่งมาน่ะเสร็จกู้ยังละ หุ่งขึ้น ผูกเจ้าเออมันผูกครับมาจริงขึ้นไหวสาเออปิ่นปลาเสนาน้อมเฝ้า เออเสนาพร้อมมาพร้อมกันพร้อมแล้ว พร้อมที่จะไปแล้วโอเคนะครับ ตูนลอง ว่าต่างต้องเต้า ก็ดีงามไขว้ ครบ ต่างมันเรียบร้อยแล้วครับ พระสถา องศาพิภพ ก็บังคับให้เสนา อ อันเฮอเสนาให้จัดเกียมพร้อมเอาเกียมพร้อมเลย <laughs> ตั้งสี่ภาษาโอ้เอาถึงสี่ภาษานะ สี่ภาษาจะตุลงกา ให้มาจุหน้าเออเอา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 มาทั้งหมดถึงสี่ภาษาก่อนโอ้เป็นเจ้าใดกับผู้เด้อ <laughs> จ้างม้ารถ เกวียน ทหารแก้วกล้าเออ จักอ่าจักออกเออโอเคนะอันนี้อันนี้ อันนี้นี่ไปมันมันมัน อันนี้ เออเร็วเร็วเร็ว เออเออ อ๋อ จักออกปลาเต็ดตัง <laughs> มันพิมพ์ผิดไปหน่อยนะครับ ที่นั้นเสนา ก็บังคับน้อม <laughs> เนี่ยแม่นะอันสัมผัสอันเรือนนะครับน้อมกับต้องเนี่ยแม่เห็นยังครับ สัมผัสเรือนเรือนนะครับ มาพร้อมเสียง โยธา <laughs> กันว่า ครบแล้ว ก็ขึ้นไหว้สา เซิ่งเจิ้งจอมราชา กับพระองค์เจ้า ยก ปะ ยุหา เวลาย่ำเข้า สามโมงเติง บ่จ้า เออครับอ่าอันนี้อันนี้มา อันเสนาบดีพวกจะเริ่มเข้าไอสาแล้วจะคือเดินทางแล้วนะครับเห็นไหม อัน สิ่งที่อันพญาบราสั่งไว้นะทำจัดการให้เรียบร้อยหมดแล้วครับ <laughs> โอเคนะครับ อันวันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับวันพุธตอนที่สองก็ว่ากันใหม่นะครับ